สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องลองเล่นโรม่านะครับคลิปอันนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้ชักชวนให้ใครเล่นการพนันแล้วก็เด็กต่ำกว่า18ไม่ควรเล่นนะครับ
สวัสดีครับ ก็เช่นเคยมาเจอกันช่องลองเล่นโรม่านะครับ อันนี้ก็วันนี้ผมลองมาเล่นเกม Safari นะครับ Big Game Safari นะฮะ ลองดูไม่รู้มันจะได้เปล่าแต่ว่า ก็วันนี้เติมไป300กว่าบาทเอาเศษ300กว่าบาทมาเล่นเนาะกะว่าได้สัก600ก็เลิกละ ค่ากับข้าวหาค่ากับข้าวทุกวันวันละ300นะครับไม่โลภ ไปวันนี้ผมอ้าวโอ้โหแม่งไม่ทันได้ดูมัวแต่โม้
เข้า free spin เลยลองดูนะครับอันนี้คือลักษณะของมันเนี่ยมันจะคูณไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าเราเข้า scatter นะครับ เดี๋ยวรอดูนะเพื่อนๆ อย่างตอนนี้เข้าละ พอเข้าไปปุ๊บมันลงมาครบ4ลายปุ๊บมันก็จะคูณตอนนี้มันให้เราเลือกนะว่าจะเอาเป็น15ครั้งแต่คูณ1หรือ10ครั้งคูณ5หรือ5ครั้งคูณ10ผมจะเอาตรงกลาง เพื่อความชัวร์กลางๆนะ โอเค free spin 10รอบคูณเริ่มต้นที่5นะครับทุกแถวที่ได้มันจะคูณเข้าไปทีละ1นะ โอเค ไป ลองดูครับจะเกลือหรือเปล่า โอเค อย่างเงี้ยปุ๊บมันจะสลายปุ๊บแล้วก็คูณเพิ่มเข้าไป นะจาก5เป็น6ละ ไปต่อ ฟรึบ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับจาก6ก็จะกลายเป็น7 ถือว่าเกมนี้ก็น่าเล่นนะครับอยู่ในค่าย Slot XO เหมือนกันนะ แล้วก็ อันนี้ผมก็เล่นอยู่เว็บเดิม @ufa565 นะครับเผื่อเพื่อนๆก็ไปลองดูได้คนที่เล่นอยู่แล้วอะเนาะ แต่ถ้าคนไม่เล่นก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับมันหมดนะเพราะผมไม่ได้ชักชวนให้เล่นเนาะ โอเคเอาเผื่อเข้า scatter อีกรอบไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะคือถ้ามันเข้า scatter ใน spin เนี่ยใน free spin เนี่ยมันก็จะบวกเข้าไปนะเหมือนเกมอื่นๆเลย โอเคเท่มา อย่างเงี้ยครับ คูณ9ละ ปุ๊บมันจะคูณ9ขึ้นไป โอเคครับไปฟลามิงโก้เข้ามาโอเคดีมากครับอันนี้ก็คูณ10เข้าไปครับ คือผมเล่นแค่2บาทนะถ้าแบบเพื่อนๆเล่นจัดหนักก็อาจจะได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วอันนี้ก็มาอีกแล้วครับคูณครับ คูณ11นะครับยังเหลืออีก2รอบหมุนเนาะโอ้โหอันนี้เจมาทั้งแถวเลยครับสวยครับคูณ11ได้ไป88บาทเมื่อกี้คูณ12แล้วมีตัวอะไรไหมไม่มีซูเปอร์วินอีกแล้ว ผมถือว่าโอเคนะ2บาทได้มาเป็นร้อยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคครับโอ้โหอันนี้เคด้วยมาเรียบร้อยแล้วครับ ป้าบเข้าไปครับเป็นคูณ13แล้วนะฮะ ตัวต่อไปถ้าเข้าอีกคูณ13เลย มา จวด ตืดตืดไอเคไอเคได้ครับคูณ3โอ้โหไอคูณ13ตอนต่อไปนี่คูณ14นะถ้าอะไรลงก็ได้เสือมาคูณ14ปึ๊บมาคูณ15แล้วนะ ปั๊บ ได้ฟลามิงโก้อีกคูณ16นะครับลงมาอีก มา อะไรซูเปอร์วิ ก็โอเคครับปิดไม้นี้ที่261บาทผมถือว่าลงทุน2บาทนะมันโคตรคุ้มเลย ตอนนี้ก็มียอดรวมผมมีอยู่ประมาณ600กว่าบาทแล้วนะครับจริงๆผมก็กะเลิกละได้300บาทค่าข้าวเนาะ แต่ไม่เป็นไรลองไปดูก่อน เพราะว่าเพิ่งเริ่มเองเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป ลุย มา ไม่มาครับ ปึ๊บ ไม่มา อารมณ์ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆพวกไคเชนอะไรพวกนี้ครับของค่าย PG ผมว่ามันคล้ายๆกันเลยเลื่อนๆแบบเนี้ย แต่นี่ดูแล้วมันจะให้ง่ายกว่านะแต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะ พอดีผมเห็นมันมาใหม่ไง แล้วผมก็เลยมองว่าถ้ามาใหม่ถ้าเป็นหลักการก็น่าโปรโมทใช่ไหมก็คือใครเล่นก็น่าจะแจกหน่อยอะไรเงี้ยในความรู้สึกกันนะ เพื่อนๆก็ลองดู มา แต่ถ้าเวลาเราเล่นในปกติแบบนี้ครับมันก็จะตัดแถวไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้คูณให้เรานะจนกว่าเราจะเข้า free spin นะครับมันถึงจะเริ่มคูณนะ โอเค มานกแฟลมิงโก้ได้ครับจระเข้ได้สวยงาม มา ตัว Q โอ้โหมา Q ยาวมากครับ ต่อมาตัวอะไรเอ่ยตัว K ปึ๊บตัวอะไรตัว A ไม่มา โอเค ไป ต่อครับ ปาบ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 คืออันนี้ผมลองหมุนเองด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมก็เข้าไปซื้อ fast pay เหมือนเดิมนะครับ โอเค มา ไป ก็ดูแล้วมันก็ได้อยู่เล่นได้อยู่ไม่ได้ยากมากนัก เพราะตอนนี้ค่อนข้างเจ็บกับโลม่ามามากเลยโลม่านี่แบบโหดมากอ่ะเดี๋ยวผมไปซื้อ fast pay นะครับ หลักการซื้อของผมเนี่ยผมคำนวณแบบนี้นะถ้าสมมุติกรณีที่เรา2บาทเนี่ยเราไปซื้อ free spin ถ้ามันออกมาที่อาจจะแบบ98บาทเนี่ยผมก็เอา2คูณกับรอบหมุนไปเลยนะ อย่างเงี้ยเพื่อให้มันพอดีกับราคาที่ซื้อ free spin 1ครั้ง ผมมองว่ามันก็จะได้เล่นคิดเองนะเป็นเทคนิคเองเฉยๆไม่มีอะไรโอเคเข้าอีกแล้วครับโชคดี มา ไป ลองดูรอบนี้จะเกลือหรือเปล่านะ โอเค ปรับอ่ะ scatter นะครับได้มากี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้ 4-5 ตัวนะรอบนี้น่าจะ free spin เยอะอยู่หรือเปล่าหรือยังไง อ๋อไม่ไอตัวเนี้ยถึงจะ scatter เข้า4ตัวนะครับมากกว่า3ตัวไม่ มัน4ตัวถึงจะได้เข้าฟรีนะ10ครั้งแต่ถ้าได้ข้างในเนี่ยมันจะเพิ่มให้ ทุก3อันได้เพิ่มอีก5ไป ตึ๊บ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  เกลือ ตึ๊บ อันนี้ เกลือ ช่วงนี้เป็นไตนะ แม่งเกลือบ่อยเหลือเกินแดกทั้งวี่ทั้งวันแล้ววันนี้ เอามา คูณ6ป๊าบ เพื่อนๆอย่าตกใจนะ big win 20 บาทแม่งหาเหี้ยแต่เราเล่น2 บาทนะ มาโอเคครับนกแฟลมิงโก้เข้าไปนะครับวันนี้คูณ7นะ ไป มามีอะไรสวยๆมั่ง เอาเจนี่เจสวยครับ คูณ8แล้วนะตัวไหนตกมาคูณ8ทันทีโอเคตัว K ครับสวยๆแล้วก็มีไอ scatter อีก3ตัวนะครับได้เพิ่มอีกนะ ปึ๊บ โอเค ได้เพิ่ม free spin อีก5ครั้งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ มาโอเคครับตัว J โอ้โหนี่สวยสวยเพื่อน ปึ๊บคูณ10เลยนะอันนี้ปั๊บ โอเคครับโอ้144 บาทสวยมาก ไป ฟลามิงโก้มาไหมไม่มีครับ ไปแล้วยังเหลืออีก7รอบหมุนครับสบายๆไม่มี ปึ๊บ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  ไม่มี scatter มาโอเคครับได้เพิ่มอีก5 free spin นะ แล้วก็ยังได้คูณ11ด้วยนะครับ รอบนี้ดีนะ free spin มาให้เพิ่มเยอะมากเลย โอ้ไม่ได้เลย ปึ๊บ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 ไม่มีครับ มันลงไม่สวยนะ ไม่แน่ไม่มี เอา scatter ไหม ไม่มามาไหม ไม่มามาไหม ไม่มาโอเค ไป ฟลามิงโก้ครับอันนี้สวยๆเลยคูณ11เนาะ ต่อมาคูณ12นะครับ มีอะไรไหม ได้ตัวอะไรเอ่ย ได้ฟลามิงโก้อีกครับ แต่คือมันไม่ได้เต็มแถวนะเพื่อนๆแต่มันคูณเยอะอยู่เพราะฐานมันคูณอยู่แล้ว เรายิ่งทำตัวคูณไว้เยอะเท่าไหร่มันลงเราก็ได้ขึ้นเท่านั้นนะครับ มาไม่มี โอเคครับเหลือทีนี้แล้วอีกทีหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มี หมด โอเคครับ ปิดไปสวยๆไม้นี้ 270 บาทนะครับ รวมกับของเดิมอีก 543 บาท ปิดยอดไปที่ 800 บาทนะครับ ผมว่าโอเคแล้วสำหรับผมก็เพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องลองเล่นโรม่านะครับ ให้เราแจกแทนเพื่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเกมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ confirm ว่าใช้ได้ครับ โอ้ดูเด็กผมยังปล่อยมันไหลมันยังได้ โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปเลยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ